ปลื้มใจเลยที่เราเออมีคนสนใจแต่ไม่หมายน้องขโมยคนใจอีน้องแต่ถ้าเป็นแม่หางน้อยก็บ่ได้สอนจากพ่อก็เลยบ่จักสิน้องบ่พาไปใจคนในตัวเองแม่หางอย่างเฮาจึงอยากจะต้องสงสารตัวเองที่มารับแจ้งรับแก่อยากแต่บ่ที่บ่จริงอยากแต่ว่าน้องบ่เฮงอยากถูกคนเฮงเพราะเป็นแม่หางอยากมีบ่ที่บ่จังบ่ได้มาฟังคือคนกันแม่หางยังคอยยืนยันไม่บ่อยได้มา โอ้ยอาที่ไอมาจะเดินเว้นวันที่ก็เซ็งและลดไปหานั่นก็เองเองของยังเว้นอายบ่สู้กันอาน้อยที่อายมาแก้โตไว้คำว่าเป็นคุณตาเลี้ยงอายโตแม่หางให้ตกทางว่างามคำและคำเอ่ยประวัติงามเคยเคยพอเคยพา จริงใจต้องไปไกลหลอบอกสิน้อยอย่าออกพนังอย่าทำสงนังเปิดเปิดกันละเนื้อชนิดเกเสือกันกันข่าวว่าสุขภาพเราก็สิสอนถึงว่าทุกตาสิบอกกันตอนที่บ้านตอนออกมาอยากรออยากทุกอยากรอมาขอไปเป็นคู่สักขอกับน้องไอ้นะเพราะว่าเจ้าน้องไม่ตกคนเดียวมาบางทีมาหน้ามาเหี่ยวมาเล่นปักเลี้ยวกันตากันมาแม่พอมาเล่นปักสวนทิ้งกัน โอ้นาอันแม่หางว่าอันละพาโลมาโดนเดินคนดีเป็นโสดมานักที่บอกเกี่ยวเดียวมีบางนั้นนะเดินมามาพอเป็นหมอลำและรูปหล่อคนเองอยากไปเป็นกับคนมากับพ่อแพ้เลยสั่นแล้ว มาเอาแนวกับแม่หาง เถิดนา อยากลองอยากคุณอยากลองมาขอไปเป็นคู่ซักอยากบอกกับน้องนี่นะเพราะว่าเจ้าน้องมีตัวคนเดียวก็มาที่บ่ฮักบ่เหี่ยวมาเล่นบักเลียวกันตากันมาแม่พอคุณมาเล่นบักโซนที่กันโอ้นาอันแม่หางว่านั่นละพาโลมาเดินเดินคนดีเป็นโสดมารักดีบ่เปรียวเดินเหี่ยวมีบางอันนั้นละทางมาพอแฟนหมอลำละรูปหล่อคนเด็กอ๋อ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  ท่านเอกอ๋อจักตักเป็นจักปัญหากับพ่อแพ้เลยสั่นแหละ ให้มาเอาแนวกับแม่หาง เถิดนา
ปรบมือให้กับน้องๆแดนเซอร์ใจเกินร้อยด้วยครับ ขอบคุณหลายๆครับ โอ้โห
มีงานบริยุทธ์เลยจะว่าเอาพลังมาแต่ใส่
มักย่องคือหัวหน้าเนาะ
เอา
เจ้าเหรอ
เอาอันนี้ก็เต้นสองเพลงหนึ่งดอก
แต่แล้วเต้นสองเพลงเศร้าหกเศร้าห้าคนนี่แหละ
ออกกำลังกายเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิหาว่าเฮาบ่ออกกำลังกาย
อ่าอ่า
ครับ เดี๋ยวเอาล่มเขาทองกันเด้อ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณเราน้ำใจรอยยิ้มเสียงตบมือนะครับของฝากของตอนพี่น้องเขาไปถามข่าวถามข่าวด้านหลังเวทีบรินี้แค่เสลภูมิเด้จากหลายๆอำเภอจากหลายๆหมองหลายๆบอลมานี่มาเป็นกำลังใจให้กับบอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดีนะครับจังใดมื่อนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆมื้ออื่นเป็นวันพิเศษนะฮะยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สี่ปีมีเทื่อเดียวนะครับครบรอบสี่ปีจังสิมีวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับพรุ่งนี้นะครับซิงเกิลใหม่ของแอนอรดีแล้วก็เป็นซิงเกิลแรกของปีด้วยนะครับกับผลงานเพลงผู้สาวอายเก่งคือหยัง
แมนค่ะ
ที่ช่อง YouTube แอนอรดี Official นะครับ
เก้าโมงเช้า
ประมาณเก้าโมงเช้าพี่น้องไปกดติดตามไว้ช่อง YouTube แอนอรดี Official เป็นผลงานเพลงชุดใหม่ของแอนอรดีห้องให้พี่น้องท่าม่วงฟังจังหน่อยบ่ครับ
ท่อนไหนก็นอกบาด คำว่าเรา เราเขียนกันด้วยความฮัก แต่คำว่าฮักอย่าให้ไผมาลองหักเฮา ห่วยไปก็ไปนั่นลูกน้องเลยเด้อมือนี่ จำนี่แหละพี่น้องไปฟังเต็มๆอยู่ใน YouTube
เออมืออื่นกับฟังพร้อมกัน
เก้าโมงนะครับที่ช่องแอนอรดี Official เอ้าพี่น้องครับอีกหนึ่งผลงานเพลงขอกำลังใจขอแฟนคนละดวงจากพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ลองไลฟ์ก็ได้ ค่ะ